อีริคเซนเผยข่าวดีอาการเจ็บข้อเท้าดีขึ้นแล้วหลังผ่านมา1 เดือนสัปดาห์หน้าจะปรับวิธีการรักษาและคาดว่าจะหายทันก่อนจบซีซั่นแน่นอนคริสเตียน อีริคเซนแข้งตัวเก่งของปิศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยอาการบาดเจ็บของตัวเองผ่านสื่อของสโมสรเผยความคืบหน้าล่าสุดหลังหายจากสนามไปนานตั้งแต่หลังจบเกม FA คัพรอบ 4 ที่เปิดบ้านชนะเรดดิ้งอันดับ 16 ศึกแชมเปี้ยนชิพด้วยสกอร์ 3-1 เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยอีริคเซนออกมาเปิดเผยหลังจากทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพเอาไว้ว่า ในตอนนี้ตัวเขาสบายดีและกำลังจะเลิกใช้ไม้ค้ำยันกันในเร็วๆนี้แล้วและคาดว่าไม่พ้นต้นเดือนมีนาคมจะกลับมาเดินเองได้แล้วและจะรีบกลับมาเรียกความฟิตและหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วที่สุด เพื่อลงเล่นรับใช้สโมสรในช่วงปลายฤดูกาลนี้ผมรู้สึกสบายดีหมายความว่ามันน่าเบื่อเสมอที่ต้องอยู่ในรองเท้าบูทและใช้ไม้ค้ำแต่ตอนนี้ผมทิ้งไม้ค้ำแล้วและเหลือแต่รองเท้าบูทเท่านั้นสัปดาห์หน้ามันควรจะหายไปแล้วและในที่สุดผมก็จะหัดเดินได้แล้ว จากอาการบาดเจ็บของคริสเตียน อีริคเซนทำให้สโมสรต้องดึงตัวมาเซล ซาบิตเซอร์มิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกมาแทนด้วยสัญญาครึ่งปีแต่จากฟอร์มการเล่นของแข้งรายนี้มีโอกาสไม่น้อยที่อาจจะได้เห็นการเซ็นสัญญาถาวรของนักเตะรายนี้กับทีมและอาจจะได้เห็นซาบิตเซอร์และอีริคเซนร่วมงานกันในอนาคต